โดนนะครับ เห็นไหมครับ มีตัวนะครับ โดนนะครับ นี่นะครับ โดนแล้วนะครับ จาก Rapala X สี่นะครับ เดี๋ยวปล่อยไปเหมือนเดิม
สวัสดีนะครับห่างหายจากการทำคลิปไป นานเป็นปีนะครับนะ พอดีวันนี้มีเวลาว่างประมาณ สองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาปลากระสูบกัน นะครับนะ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะเจอกันไหมนะครับ
X สี่นะครับ Rapala นะครับ ก็ชุดที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็น ชุดนี้นะครับ Bait Casting Special นะครับนะแต่ง spool ตื้นนะครับ ตัวนี้เป็น spool อย่างเดียว เดี๋ยวมาลองดูนะครับนะว่าจะเป็นยังไงสวยนะครับ น่าจะมีตัวนะครับ ลองดูนะครับ หมายสวยมากเลยนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะลองปล่อยเหยื่อไหลไปตรงนี้นะครับนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวลองปล่อยไหลไปดู ครับเดี๋ยวลองปล่อยไหลไปดูนะครับ แล้วเคาะกลับมา ไปแล้วนะครับ ปึ๊บ โดนนะครับ ครับ อ่าโดนแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับมีตัวนะครับหน้าประตูนะครับ เป็นปลากระสูบนะครับ นี่นะครับปลากระสูบนะครับ นะครับ อึ๊บอ่า ล่วงไปแล้วนะครับก็ ปล่อยไปนะครับไม่เป็นไรนะครับนะ อันนี้ผมต้องการจะตกปล่อยอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเหยียบเป็นตัวนี้ นะครับ ครับเดี๋ยวส่งเหยื่อเข้าไปให้ไหลเข้าไปนะครับนะเดี๋ยวลองเคาะกลับมา ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ เคาะ ก็ช้าครับช้าๆน้ำมันแรงนะครับ ไม่มีนะครับ ตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้นะครับนะตรงนี้นะครับสวยๆนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ มีตามนะครับเมื่อกี้มีตามมานะครับ กัดไม่โดนนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายนะครับนะโดนแล้วนะครับนะหมายหมายที่สองนะครับ กระสูบนะครับกัดอลิสนะครับอลิส สองจุดแปด กรัมนะครับนะ ของ Lure Factory นะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราปล่อยไปนะครับ ไปแล้วนะครับ มีกัดลูกปลานะครับไล่ลูกปลา ลองตีดูนะครับ โดนนะครับ นี่นะครับโดนแล้วนะครับจากที่กัดลูกปลาเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับโดนแล้วนะครับ กระสูบนะครับกระสูบตัวเล็ก นี่นะครับ ตัวนี้กัดลาปาร่า X Lab นะครับ X Lab สี่นะครับ นี่นะครับ ลาปาร่า X Lab สี่นะครับ เดี๋ยวปล่อยไปเหมือนเดิม นี่อึ๊บ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับเนาะเรามีเวลาน้อยนะครับยังไงขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ